เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ระหว่าง Onyx กับ Y2K ครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับ มาครับเปิดมาครับ ด้านซ้ายมือเป็น Onyx ครับด้านขวามือเป็นทาง Y2K นั่นเองครับ ดูดีๆครับช็อตนี้ครับลูกไฟไปก็เลยครับ มาครับลูกไฟครับ Onyx ครับพยายามจะเล่นให้ทางตัว Y2K เล่นยากนั่นเองครับ เจ้าทิวตรงนี้เก็บทีนนท์มาได้ครับ แล้ว feed ยาวๆเลยครับเป็นของทาง Onyx นั่นเองครับเราเริ่มเปิดเสาแล้วครับ ด้านซ้ายมือครับ ขออนุญาตผ่านเพื่อไปดูนิดนึงครับ นี่ครับมันเล่นหน้าเสาเลยครับ น้องนิวจากทาง Y2K ตรงนี้เป็นใจยกใส่บอมฟี่ครับ ซุปเปอร์เกมครับ ยกไปต่อครับเราเหล่าเสาตรงนี้เหล่าไปเรื่อยๆเลยครับด้านบน เหล่าครับเหมือนจะอิงไม่โดนหรือเปล่ากับ damage มันไม่ขึ้นครับถ้ามันเบี้ยวมากอาจจะไม่ขึ้นก็ได้เป็นตัวทาง damage นั่นเองครับ ขวาบนครับเล่นกันอยู่ตรงนี้อู้หูอาพอลโลอีได้สวยครับ เคลียร์ไปหมดเลยครับส่วนตัวทางเนฟี่เจฟครับกับขวานฟ้านั่นเองครับ แล้วอาพอลโลอีเคลียร์น้องนิวหูแล้วเล่นได้ดีครับส่วนทาง ออนิตนั่นเองครับ feed ยาวๆเลยครับ แต่ตอนนี้ feed กลายเป็นของทาง Y2K เองครับ มาครับด้านบนขวานฟ้าตรงนี้ มานาล้นๆเปี่ยมๆเลยครับ มันเล่นโอ้โหแล้ว หนูสงสัยตรงนี้เข้าไปเล่นตอนเขาอีอะ กลายเป็นว่าตัวเองโดน damage ไว้เองครับ ตอนนี้เริ่มเละเทะแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นทางออนิตเองกับทาง Y2K เองครับ damage มันเหมือนมันจะกระจายหรือเปล่าครับคนดู นะครับเพราะว่าป้อมตอนนี้ของทางออนิกก็โดนครับ Y2K ด้านบนก็โดนเช่นกันครับ แต่ว่าทางออนิกก็จะโดนป้อมล่างครับ Y2K โดนป้อมบนนั่นเองครับ มาครับ feed เป็นของทาง Y2K ครับรอบนี้อาจารย์เจ้าทิวยก เนซี่เจฟครับเนซี่เจฟตรงนี้ตุยลีเย่ไปครับด้านล่างไต้ฝุ่นตรงนี้มาเล่นลึกโอ้โหแล้วโดนลักหน้าครับ ยกใส่โบ้งเข้าไปก็มานาเต็มครับส่วนทางไต้ฝุ่นนั่นเองครับด้านบนครับ แซดไทก้าตรงนี้ยกไปครับโอ้โหแล้วเพชรซ่า77ตรงนี้โดนเข้าไปครับโอเวอร์ครับยิงแสกหน้าไปเลยครับทีนนท์ครับเล่นด้านล่างครับ ซ้ายมือครับทาง Y2K เหล่าฟรีอยู่ครับ แล้วไปโดนเหล่าดื้อๆครับ โอ้โหตัวถืออีโดนเหล่าดื้อๆแล้วเหล่าแรงด้วยครับไม่ใช่ว่าเหล่าเบาๆครับ โดนกดคิวเข้าไปครับ แล้วตอนนี้นะครับถ้าความได้เปรียบของป้อมนะครับต้องเป็นทาง Y2K เท่านั้นครับ เพราะว่าเหล่าได้มากกว่านั้นเองนะครับในเรื่องของป้อมนะครับ ก็อีกันไปครับทาง ออนนี่ครับเล่นล่อตรงกลางอยู่ครับ แล้วเหมือนกับว่าทาง Y2K ได้เปิดป้อมเลยครับเราวิ่งเข้าตรงกลางอีไปหนึ่งทีครับ ยาอยู่ด้านล่างหรือเปล่าครับเหมือนจะไม่เห็นครับอ๋อแต่ไม่ใจเอาตัวตัดมันนาก่อนครับเพื่อให้เล่นง่ายๆนั่นเองครับ นี่ซีเจครับวิ่งไปด้านล่างครับมีใครมากันหรือไม่ครับตรงนี้มันใจโอ้โหแล้วกด Q ได้ดีครับแต่ว่าโอ้โหแล้วหลุดออกมาได้อย่างนี้แล้วจุกโอ้โหจุกได้ดีครับ แล้วไปเดินไต่ครับในยี่เฟโอ้โหแล้วการที่เดินไต่เมื่อกี้ก็กลายเป็นมีข้อดีฟังงันนะครับเอาเราเรียบร้อยครับโอ้โห คือการทำอะไรไปสักอย่างสองอย่างเนี่ยมันอาจจะมีผลลัพธ์ที่ตามมาแบบไม่คาดคิดนะคนดูเมื่อกี้คือแบบไปเดินไต่จริงอะแต่ว่าไอ้ที่กลายเป็นหลบ damage ช็อตนั้นได้เฉยเลยคืออะไรวะเนี่ย นะครับดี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 สนุกดีครับมาครับต่อครับเมื่อกี้หวือหวานิดนึงครับก็ยาทาง ไม่อยู่อันนี้อีกหลอดหนึ่งว่าผมไม่มั่นใจนะคนดู นะครับเรื่องยาผมไม่มั่นใจว่าอยู่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ขโมยไปกี่หลอดนะครับ ด้านบนก็พยายามจะเล่นครับน้องนิวไปเล่นคู่กับทางซูเปอร์เกมครับ แล้วก็เนฟี่เจฟด้วยครับแล้วฟรีตอนนี้เป็นของทางออนิกครับน่าจะได้เหล่าฟรีแล้วครับตรงกลาง เหล่าเข้าไปครับแล้วมา กันให้ทางแฟตไทก้าตรงนี้เหล่าฟรีแล้ว Purple X ตรงนี้ยิง1นัดครับ เตะเข้าไปฟรีๆครับโอ้โหแล้วไอรันครับตรงนี้ยกใส่เพชร77นั่นเองครับด้านล่างครับโดนเหล่าต่อครับ โอ้โหแต่เหมือนยาโดนขโมยหรือเปล่าคนดูผมไม่มั่นใจนะยามันหายไปไหนวะ <laughs> ยามันหายไปไหนวะทำไมผมหายาไม่เจอวะทาง Y2K เอายาไปไหนเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้พูดกวนตีนนะดิยามันหายไปหมดเลยเว้ยหรือมันมีที่แอบดีๆครับอันนี้ผมไม่มั่นใจ <laughs> ยามันหายไปไหนวะคนดูนะครับใครเห็นบอกทีครับแต่ว่าตอนนี้ทางออนิกครับ เหมือนจะได้ยากลับบ้านมาครับเป็น Purple X เอากลับมาให้ครับ นี่ครับถือฮิวกันอยู่ว่า1หลอดครับ ผมไม่มั่นใจว่ายาไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้แหละนะครับคือเขาแอบไว้มุมๆอ่ะคือตัวเราเองก็ไม่เห็นนะครับ ใครเอาจอไก่ไปดูก็ดูไม่ออกนะครับ เอาเลยครับโดนยกไปครับ วันนี้ตอนนี้มานาแทบจะไม่เหลือแล้วครับคนกันบ้านครับ กูอยู่ตรงนี้ก็ตัดสินใจถือยาฮิวไว้ก่อนครับว่างๆนะครับโล่งๆนะครับ ก็ทาง Y2K เหมือนจะไม่เห็นยานะคนดูด้านบนบอมฟี่เข้ามาครับ แล้วโดนยกเข้าไปบอมฟี่โดนอีเทอร์ damage ต่อแล้วบอมฟี่เรียบร้อยครับ เยสเต็กทำได้ดีครับ ไอรันนะครับพยายามมายกลึกข้างในแล้ว Purple X มากับอพอลโลตรงนี้เล่นได้สวยครับแล้วได้ทุบกลับบ้านไปด้วยครับ โอ้โห เมื่อกี้ช็อตบนเล่นไม่ดีครับแต่ช็อตตรงกลางเรียกได้ว่าเคลียร์ได้หมดเลยครับ เอาเรื่องครับทางออนิตครับ นะครับเอาแล้วไงครับ คือถ้าเล่นดีเราก็ต้องให้เครดิตนะครับเพราะว่าเล่นได้ดีจริงครับทางออนิตรอบนี้ นะครับถึงเลือดทาง Y2K จะเยอะกว่าก็จริงแต่ของเนี่ยโดนขโมยไปเยอะมากนะครับทุบฝั่งนี้มี2อันนะคนดูถ้าดูดีๆนะครับ ด้านบนครับมาอีเสาก่อนเลยครับทางขวานฟ้าครับ ขวานฟ้าล่อคนก่อนครับแต่จริงๆผมว่าถ้าแบบฝั่งเราตามอะล่อเสาไม่ได้นะคนดู จริงๆต้องรอเอาของก่อนนะขโมยของก่อนเนาะ ถึง meta เนี้ยจะเป็น meta ที่แบบ E เสาจะเด่นกว่าในการฮิวเสานะครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดอะผมมองว่านะ ขโมยของมันก็ได้เปรียบกว่าแบบตอนเนี้ย Y2K ก็ไม่มีทุบแล้ว เราจะเล่นยังไงใช่ไหมมันก็เล่นยากมากนะมันไม่เล่นง่ายๆนะคนดู แล้วโยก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 ครับตรงนี้โดนกด Q เข้าไปครับเราทุบมาเลยครับ เราได้ทุบอย่างนี้ที่โดนวิ่ง โอ้โหแล้ว มาได้สวยครับโอเวอร์โอ้โหแล้วมา save ด้านล่างตรงนี้โดน W เข้าไปครับ ได้ mana ขึ้นนะครับ ตรงกลางน้องไม่ใช่น้องนิวครับในซี่เจครับ โดนยกตรงนี้ตุยลิเยนไปครับ เวลาเหลืออีก8 นาทีว่าครับด้านบนครับออนิกบุกมาแล้วก็ได้ยาไป1อันนี้ครับบอมฟี่ขโมยไปครับ ทุบเข้าไปทุบเข้าไปครับช็อตนี้โอ้โหแล้วเอลเดวิลครับตัดสินใจ W ใส่แซไทก้าแล้ว mana เต็มเลยครับรอบนี้ ยาผมไม่เห็นนะครับ คือเมื่อกี้ก็เห็นมีฮิวอยู่นะแต่ว่ายาตอนนี้ไม่มีแล้วครับแบบทาง Y2K ฮะ จริงๆผมสังเกตมานานแล้ว Y2K เนี่ยเหมือนจะมีปัญหาแบบ ทีมรับหรือเปล่านี่ผมขอพูดเลยนะ ผมดูมาถ้าแบบเราไปย้อนดูการพากย์ของผมอะแบบชัดเจนมากครับของทาง Y2K เนี่ยหายตลอดเลย อันนี้จริงจังไม่จริงโจ้นะครับคนดู นะครับยาอยู่ตรงนี้3หลอดนะเท่าที่เห็นนะครับอีกหลอดหนึ่งผมไม่มั่นใจว่าอยู่ไหนนะครับ แต่ว่าทีมบุกอันนี้ผมต้องชมเลยนะครับ Y2K เล่นได้ดีนะครับ บุกมาแต่ละทีก็คือแบบได้ E เสาได้อะไรเงี้ยทำ damage ได้เยอะกว่าทางออนิตเองด้วยนะครับ นะครับ ไปต่อครับไปต่อครับ ด้านบนครับออนิตบุกมา E เข้าไปครับเน้นๆ2ทีครับ3ที4ทีครับด้านล่างมาด้วยครับ5ทีเข้าไปแล้ว โอ้โห5เม็ดครับทีนี้ครับเลือดทาง Y2K เหลือแค่8 ล้าน 3เท่านั้นครับ โอ้โห งานส่วนของทาง Y2K เลยครับถ้าบุกไปแล้วไม่ได้ยาคืนมานี่จบแน่ๆเลยครับเพราะว่าทาง Y2K ตอนนี้เน้นแค่ E 2เท่านั้นนะครับเท่าที่ดู นะครับต้องบุกเอาคนแล้วครับช็อตนี้ จะรอเรื่องของเสาไม่ได้เลยครับมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ นะครับ E เข้าไปครับ น้องนิวมาแล้วไปโดนลูกหลง E ซะงั้นครับ นี่พี่เจฟเข้าตรงกลางครับแล้วโดนตัดมานานะครับ คือของเล่นของทาง ออนิตตอนนี้มีเยอะมากนะครับคนดูแฟตไทก้าตรงนี้ได้ ตายไปครับแล้วโอ้โหแล้วลำเลยครับ W มี W ต่ออย่างนี้โอ้โหแล้วมานาหมดครับตัวตัดมานา ตัวตัดมานาแล้วขโมยยาเลยครับโอ้โหแล้วไปเดินติดโอ้โหทิพวรรณแต่ใจยกใส่เลยครับ มาครับดิสทุยตรงนี้โดนตีเข้าไปครับโถมมาเยอะผมควรครับตัวทาง Y2K ครับ แล้วตรงกลาง นายจะเอาตัดมานากลับไปก่อนเลยครับเพื่อให้เล่นง่ายครับเล่นกันง่ายๆครับเพราะจริงตัดมานาเนี่ยสำคัญกว่าทุบอีกนะครับ E เข้าไปหนึ่งทีแฟตไทก้าแล้วโดนคิวไปครับ ยังไม่ได้ทันเล่นเลยครับแฟตไทก้าตายไปแล้วครับ ด้านล่างจะเข้ามาแต่ก็ยังไม่ได้เข้าครับน่าจะเปลี่ยนเลนเข้าหรือเปล่า นะครับของเล่นทาง Y2K ตอนนี้แทบจะไม่มีครับมีตัดมานาหนึ่งอันเท่านั้นเลยครับ ด้านบนดอก Y2K เป็นลูกบอลเลยครับ ดอกเหมือนลูกบาสลูกบอลเลยครับ ต้องดูกันไปครับ ตอนนี้เลือดห่างกับทาง Y2K ประมาณ1 ใน 3เลยหรือเปล่าครับ นะครับ จริงๆแอบเชียร์ทาง Y2K ครับจริงๆนะครับ E เข้าไป Purple X ตรงนี้ E ว้าวครับ โดนเตะโดยทีนนท์ครับแต่ทีนนท์ตรงนี้ ยังอยู่รอดครับยังอยู่เรื่อยๆครับเข้ากลางเลยครับ มาเลยครับตรงกลางจูเข้าครับ ยิงเข้ามาหนึ่งที เน้นยาแน่ๆเลยครับช็อตนี้วิ่งลงล่างครับไต้ฝุ่นตามมาไต้ฝุ่นตามมากระโดดเตะโดนไหมครับ แล้วจูเข้าไปตรงกลางโอ้โหแล้วโอ้โหมีแต่ออนิตเลยครับ ยังไงก็ไม่รอดครับเอาหอยเก็บของกลับบ้านไปครับ โอ้โห นี่ครับคือยังไงก็ไม่รอดนะเมื่อกี้มีแต่ออนิตนะครับจะวิ่งกลับไปก็โดนนะครับแต่ถ้าวิ่งออกมาเพื่อนมารับก็ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่มีใครเลยครับ ถือว่าขโมยยาได้สวยเลยครับแต่ไม่มีใครจริงๆครับ แล้วมาลุมมาตุ้มครับกับบ้าน Y2K ตอนนี้ครับโดนทีมไปครับโดยใครวะเนี่ย นะครับแฟตไทก้าครับโดนทีมเข้าไปครับแล้วอีมาเปิดสวยๆเลยครับแบบทางเอมิลี่ครับ เดินช้อปปิ้งแล้วครับเริ่มหาของแล้วมาเตะเลยครับ ไต้ฝุ่นโดนยกไปครับโดยทีนนท์ครับ วันนี้อาจจะพากแบบเนิบๆนิดนึงคนดูนะครับพอโลอีฟรีๆครับเลื่อนเหลือ2.7 ล้านครับ2.2 ล้านเลยครับ1.8 ล้านครับ ได้อีกหรือไม่ครับตัดสินใจกด Q แล้ว หักหลบนิดนึงครับ โอ้โหแล้วตอนนี้ยังรอดอยู่ครับทางอพอลโลครับแล้วโดนยกไปครับ ด้านบนแฟตไทก้าครับตัวโอเวอร์ตรงนี้โดนอีดักเข้าไปครับอดได้อีครับ โอ้โหทาง Y2K เกือบจะจบแล้วนะครับเมื่อกี้ถ้าไม่ได้โอเวอร์ของท่านนั้นนะครับน่าจะตุยลิเย่กันไปครับแล้วยามีแล้วด้วยครับน้องนิวไปได้ยามาครับ เอาแล้วไงครับ Y2K เริ่มฟื้นมาแล้วครับ ถ้าขโมยยามาได้จริงๆขโมยยามาได้4หลอดก็ยังมีโอกาสแพ้นะครับถ้าทางตัวออนิตเนี่ยบุกเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องมองความเป็นจริงด้วยนะครับ balance ขโมยยาแบบดื้อๆเลยครับโอ้โหแล้วขโมยง่ายมากเลยครับ จริงๆนะ โอ้โหแล้วชนเลยครับเอาแล้วได้ยา2หลอดอย่างนี้ ต้องคอกับเพื่อนแล้วหรือเปล่าครับเอาแล้วปล่อยยาฟรี โอ้โห แต่ป้องก็โดนครับเรียบร้อยครับ Y2K นะครับจริงๆผมแอบสับสนงงหลายช็อตนะครับเขาเล่นดีนะจริงๆ Y2K เล่นดีครับแต่ก็นั่นแหละครับออนิกวันนี้มาเหนือกว่านั่นเองครับ